ครับสวัสดีครูเบน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับผม ครับวันนี้ก็เดินทางมาหาครูเบนที่อาศรมอโรคยาเนาะหลังบวงสรวงใหญ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมพิธีก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เนาะ ครับเพราะว่าได้พราหมณ์ระดับต้นๆของประเทศเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็นะคะ มามอบความม่วนความซื่นนะคะ แล้วก็พาพี่น้องปังๆนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่นะคะได้มีโอกาสนะคะได้มาเว้าให้พี่น้องฟังเมื่อนี้ขอไปภาษาลาวเนาะ
ครับ
โอเคนะคะ เพราะว่าเห็นพี่น้องทางไทยทางคนไทยแน่เราคนอีสานนะคะ เอาไปคุณเป็นเอาภาษาไทยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้มันออกอีสานไปแล้ว
<laughs> อืม
นะคะ ก็คือว่า วันที่บวงสรวงอะค่ะ เราได้ทำพิธีก็คือว่าเราจะบวงสรวงก่อน แล้วค่อยมาทำพิธีจุดเทียน แต่วันนั้นคือฝนตก ฟ้าร้องเปี้ยงเปี้ยงเลยนะคะ เราบอกโอ้โหแล้วเรานำเขาเรียกว่าชุดบวงสรวงอะมาจากปู่อือลือบึงหงลงคือ ยิ่งใหญ่คือคุณไปเห็นในภาพ ไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากอลังการงานสร้างเลยนะคะคุณเบนก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ทำคลิปไว้นะคะ ติดตามได้ที่คุณเบนถอดรหัสชีวิตนะคะ และทีนี้นะคะ เราก็เลยต้องปรับพิธีใหม่ ก็คือมาทำพิธีจุดเทียนก่อน เสริมดวงก่อน สะเดาะเคราะห์ก่อนนะหลายท่านได้ฝากชื่อนามสกุลเข้ามาคุณเบนก็นำลงเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ให้ แล้วก็น้องนิวก็ได้ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะคะ แล้วก็พ่อพาม700 ล้านก็โอ้โห พี่น้องเอิญขวัญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงแบบสุดๆนะอาจารย์ปู่ไตนะคะก็นะคะท่องคาถานะคะ เสริมดวงเสริมเฮงนะคะ ให้ของดีนะคะ ก็เกิดปาฏิหาริย์อะไรอย่างมากมาย แล้วพอทำพิธีจุดเทียนเสร็จฝนก็หยุดตก ฟ้าเปิด
อืม
ค่ะ
เกิดพระจันทร์ทรงกรด เพราะวันนั้นเป็นวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ เป็นพระจันทร์ทรงกรดนะคะขึ้น และทีนี้นะคะ เจ้าภาพที่เขามาทำบวงสรวง นะคะ มีท้อง 8 เดือน
อ๋อ
ท้อง 8 เดือน
ค่ะ
แล้วคนนี้คุณเป็นรู้จักดีเพราะว่าถอนรหัสชีวิตให้กันบ่อย และพี่ชื่อแล้วพี่ลีอะค่ะ ถอดรหัสชีวิตบ่อยเช็คดวงตลอด และถูกหวยบ่อยมากแต่แกไม่ใช่ว่าเป็นนักเล่นนะ
อืม
แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่ในสายบุญ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีถูกเลขเยอะมาก แล้วอันเนี้ย นะคะคุณเบนก็เลยบอกว่าให้พี่ลีเป็นคนจับไหให้หน่อย คือพอดีอาจารย์ไตบอกให้ทำไหขึ้นมา ให้พี่น้องได้ล้วงเสียงโชคเสียงลาภกลับไป นะคะ แล้วก็นะคะ แม่มาร8 เดือนใกล้จะคลอดแล้วนะคะ จับได้028
อืม
028
028 นะคะ
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วทีนี้ หมอหมายผู้ซึ่งที่ มีโชคมีลาภบ่อย ได้เอาธูปแบบสวยมากมาจุด นะคะก็คือจุดอยู่ในพระลานบวงสรวง นะคะได้6642แต่มันออกเพื่อนบ้านไปแล้วเมื่อวาน
อ๋อ64ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะออกไปแล้วแต่ 42ยังไม่ออกอันนี้ก็คือครูเบนจะรวบรวมว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ วันจุดเทียนคำนะคะ บวงสรวงอีกที่นึงใกล้ๆกันนี่แหละค่ะแต่ว่าจุดเทียนคำเสริมดวงอีกที่นึงจุดเทียนคำเสริมดวงได้ธูป169
อืม
นะคะอันนี้ก็คือเป็นเลขที่เกิดในวันนั้นคือครูเบนจะบอกให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
นะคะแล้วทีนี้พอลำไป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 อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดเหมือนกับว่าเป็นรูปพญานาคเป็นเศียรเลยนะคะเป็นเศียรแล้วก็เหมือนท่านคาบลูกแก้วหรือเหมือนดวงตาที่เป็นลูกแก้วเปล่งประกายออกมาและทีนี้ที่สำคัญเลยก็คือ นะคะฟ้าเปิด ดวงจันทร์เป็นพระจันทร์ทรงกฎแต่ฝนโปรยไม่มีก้อนเมฆ
อืม ครับ
ฝนไม่ใช่ฝนแรงนะคะ เป็นโปรยแบบเปาะแปะเปาะแปะให้ชุ่มเย็น
ครับ
ทุกคนอัศจรรย์แบบโอ้โหสัมผัสสื่ออะไรได้อย่างมากมาย และก่อนที่จะปิดงานนางรำสามท่านก็เลยลำเหมือนกับองค์เต็มที่อะค่ะจับเขาเรียกว่าจับไห มีสามไห
ค่ะ
นะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนางลำอีกคนนึงท่านจะลำเกี่ยวกับพระแม่อีกองค์นึงลำเกี่ยวกับขอมอีกคนนึงลำพระแม่ธรณีแล้วก็ลำไล่ลำกันสนุกสนานแล้วก็ล้วงไหออกมาได้030
030
ใช่ค่ะ
030
ก็คือปาฏิหาริย์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีอีกมากมายนะคะแล้วก็หลายคนก็ขนาดเพิ่งจุดไปวันเดียวนะคะก็บอกว่าคือดวงแกพลิกเลยอะเป็นคุณหมอ แพทย์แผนไทยจากที่แบบว่าต้องเหนื่อยต้องหนักแล้วก็อยู่ดีก็มีโอกาสเข้ามาแค่วันเดียวเองนะคะก็หลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จนะอันนี้ครูเบนพ่อบอกสู่ฟังนะคะแล้วก็เคล็ดลับแห่งความปังความโชคดีครูเบนก็จะมาบอกตลอดใครที่มีโอกาสมา
ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ที่อาศรมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มาได้ตลอดเลยนะคะถึงครูเบนไม่อยู่เข้ามากราบไหว้ปู่เลยมาสวดมนต์มาลอดใต้ปู่3รอบแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะที่นี่นะคะถึงเราจะจุดเทียนรอบนี้ไม่ทันที่นี่นะคะเขาเรียกว่าเขาจะมีเทียนคำ ยันกาลิมา นะคะพี่น้องใครอยากจะมาจุดพิเศษอยู่ที่หน้าปูนะคะก็สามารถเขียนชื่อนามสกุลเข้าได้หรือว่าใครอยากจะมาสวดมนต์แล้วมาขอพรปู่อยากจะเอาธูปมาจุดอยากจะเอาผลไม้มาถวายก็ปักหมุดมาได้เลยที่อาสมอโรคยา
ค่ะ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็สามารถมาได้อ่ะทีนี้ครูเบนก็พูดเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันงานนะคะทีนี้ครูเบนจะมาดูเลข Lucky Day ให้ว่ามีอะไรตรงกันไหม เด่น8เด่น6นะคะ เด่น8แล้วก็เด่น6นะคะ ก็จะมี963ประมาณนั้น แล้วก็6996 6336นะคะถ้าจะเพิ่มเลข3ตัวก็เป็น756
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นของ Lucky Day
Lucky Day เด่น 8กับ6 นะคะเด่น8กับ6นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เดี๋ยวครูเบนขออัปเดตเลขเท่านี้เพราะว่ามันเยอะแล้ว
อืม
เดี๋ยวว่าเผื่อว่าวันใกล้ๆวันเดี๋ยวครูเบนก็จะบอกพอดีว่าพ่อแอดแกถูกอีกแล้วไง
อ้อ
เลขเข้าปฏิทิน
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ มันก็จะมีปรากฏการณ์หลายอย่างนะคะเดี๋ยวก็จะสรุปให้ฟังอันนี้ครูเบนก็ในการทำบุญใหญ่บวงสรวงปู่อนันตนาคราช นะคะมีการรำมีการสวดมนต์เสริมดวงให้กับทุกคนนะคะครูเบนก็ขอน้อมบุญนี้น้อมบุญใหญ่ที่ครูเบนได้เป็นเจ้าภาพโรงทาน นะคะเป็นเจ้าภาพในการแจกทานข้าวนะคะก็หลายหลายหลายกระสอบนะคะครูเบนก็นำไปหมู่บ้านละ10กระสอบนะคะก็ขอน้อมบุญนี้นะคะก็ขอให้เม็ดข้าวทุกเม็ดที่ครูเบนได้ทำไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาให้ทุกท่านเด้อได้มีโศกมือสันเจริญมันเมินปีกินบ่ไว้ใส่บ่เบิดข้าวบ่ด้วยเป็นเศรษฐีตลอดกาลสติปัญญาญาณแจ่มใสสว่างสบายเกิดมั่งมีมั่งคั่งเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ
สา
สาธุเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ถ้าอยากได้ของดีครูเบนก็แนะนำว่าเป็นลูกแก้วว่านสาวลงคนก็บูชาไปเฮงปังๆแล้วก็ใครอยากมาไม่ถูกนะคะก็ดูได้ที่ท้ายคลิปเบอร์โทรเข้ามาได้คุยกับแอดมินแม่น้ำคิงหรือปักหมุดมาเลยอาศรมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ขอขอบคุณช่องน้องนิวนะคะเป็นมหากุศลใหญ่ที่นำพาคนเฮงคนปังก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะทุกอย่างก็เป็นแนวทางแห่งความปังเป็นความเชื่อที่คนชอบ
ครับ ครับ
ก็ขอทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ
ครับผมสาธุขอบคุณคุณเบนมากๆนะครับขอบคุณครับผม
สาธุ สาธุค่ะ สาธุค่ะ <laughs>
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของครูเบนนะครับผมยังไงท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ